เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยุทธชุดที่ 4 ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาต่อกันที่ข้อ 13 กันเลยค่ะ ข้อ 13 นะคะ โจทย์ก็ถามว่าในการสังเคราะห์โปรตีน mRNA จับกับส่วนใดในกระบวนการ translation choice 1 จับกับกรดอะมิโน choice 2 จับกับ DNA แม่แบบ choice 3 จับกับหน่วยย่อยขนาดเล็กหรือ small subunit ของไรโบโซม choice 4 จับกับหน่วยย่อยขนาดใหญ่หรือว่า large subunit ของไรโบโซม และ choice 5 นะคะ บอกว่าจับกับหน่วยย่อยขนาดเล็ก กับหน่วยย่อยขนาดใหญ่ของไรโบโซม อ่ะ ข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงกระบวนการ translation แล้วก็ถามว่าเจ้า mRNA เนี่ยไปจับกับส่วนใดในกระบวนการนี้ ดังนั้นเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับกระบวนการ translation กันก่อนค่ะ กระบวนการ translation นะคะ หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าการแปลรหัสพันธุกรรม กระบวนการนี้เนี่ยเป็นการอ่านรหัสพันธุกรรมบนสาย mRNA เพื่อนำไปสร้างเป็นโพลีเปปไทด์ค่ะ แล้วก็นำไปสังเคราะห์เป็นโพลีเปปไทด์แล้วก็มันจะต้องมีการอ่านรหัสพันธุกรรมบนสาย mRNA ถูกไหม มันก็จะต้องมีคุณสมบัติของรหัสพันธุกรรม ที่มันจะไปอ่าน เรามารู้จักกับคุณสมบัติหรือว่าลักษณะของรหัสพันธุกรรม พวกนั้นกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือมันจะเป็นรหัสแบบ triplet code ค่ะ ก็คือจะประกอบด้วยเบส3ตัว นั่นเอง ประกอบกันเบส3ตัวประกอบกันเป็นโค้ด1โค้ดนะคะ อย่างเช่น GUU GUU เป็น1โค้ด AUG เป็น1โค้ด AAC เป็น1โค้ดแบบนี้นั่นเอง ลักษณะต่อมานะคะ จะไม่มีการอ่านข้ามหรืออ่านซ้ำรหัสเดิมค่ะ แล้วก็รหัสพันธุกรรมเนี้ยจะเป็นรหัสสากลก็คือไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใดนะคะ ถ้ามีรหัสพันธุกรรม แบบเดียวกันก็จะแปลเป็นกรดอะมิโนชนิดเดียวกันค่ะ เราก็เลยเรียกคุณสมบัตินี้ว่าเป็นรหัสสากลหรือมีความเป็น universal นะคะ ต่อมาก็คือ คุณสมบัติที่เรียกว่า degeneracy degeneracy หมายความว่ายังไง หมายความว่า กรดอะมิโน1ตัวเนี่ยอาจถูกแปลมาจากรหัสพันธุกรรมได้หลากหลายนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างกรดอะมิโนวาลีน กรดอะมิโนวาลีนเนี่ยสามารถแปลมาจาก รหัสพันธุกรรม GUU GUC GUA หรือว่า GUG ก็ได้ อันเนี้ย ก็คือ กรดอะมิโนชนิดหนึ่งอาจจะแปลมาจากรหัสพันธุกรรมหลายที่หลากหลายก็ได้ อันเนี้ยเรียกว่าคุณสมบัติ degeneracy นั่นเองค่ะ ต่อมา ก็คือในการแปลรหัสพันธุกรรมเนี่ยเราจะต้องมีรหัสเริ่มกับรหัสหยุด รหัสเริ่มเราก็เรียกว่า start codon ค่ะ รหัสเริ่มก็คือ AUG นั่นเอง หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าสมมุติว่ามันอ่านแล้วไปเจอรหัสนี้ปุ๊บ ไปเจอ AUG ปุ๊บ มันก็จะเริ่มต้นการแปลรหัสพันธุกรรมที่ตรงนั้นเลย ส่วนรหัสหยุดนะคะ เราก็จะเรียกว่า stop codon stop codon เนี่ยมีทั้งหมด 3 รหัสได้แก่ UAA UAG แล้วก็ UGA ค่ะ หมายความว่าถ้าสมมุติว่ามันเริ่มการแปลรหัสไปแล้ว แล้วมันอ่านไปเจอ stop codon เจอ UAA UAG หรือว่า UGA มันก็จะหยุดการแปลรหัสเพียงเท่านั้นนั่นเองอ่ะทีนี้น้องๆก็รู้จักกับข้อมูลรวมๆของการแปลรหัสพันธุกรรมหรือว่าการ translation ไปแล้วเนอะต่อมาเรามาดูขั้นตอนต่างๆในกระบวนการ translation กันดีกว่าค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะเรียกว่า initiation เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดในขั้นตอนนี้บ้าง ก็คือในกระบวนการแปลรหัสหรือว่า translation เนี่ย เราก็จะแปล รหัสจากสาย mRNA ถูกไหม ก็คือ มีปลาย 5 prime 3 prime แล้วก็มันจะมี ไลโบโซมที่เป็น small subunit กับ large subunit มาจับบนสาย mRNA อันนี้ก็เป็น small subunit เนอะข้างบนก็เป็น large subunit แล้วมันก็จะเคลื่อนที่ไปบนสาย mRNA จากทิศทาง 5 prime ไป 3 prime นั่นเองมันจะเคลื่อนที่ไปทิศนี้ แล้วก็ มันจะมีเจ้า tRNA เนี่ย พวกนี้เรียกว่า tRNA พวก tRNA จะนำกรดอะมิโนเนี่ยที่ เข้าคู่ได้กับ เบส ได้กับรหัสที่เป็น triplet code บน mRNA เนี่ยมาจับ สมมุติ อันนี้นะคะเขาจะเรียกว่า E site P site แล้วก็ A site สมมุติตัวแรกเนี่ยรหัสเริ่มนะเราอ่านไปเจอ สมมุติว่าตรงนี้เป็นรหัส AUG เราอ่านไปเจอรหัส AUG ปุ๊บเจ้า tRNA เนี่ยก็ จะนำกรดอะมิโน ที่เข้าคู่ได้กับ AUG มาจับ อันนี้ก็เป็น ขั้นตอนแรกนะคะเรียกว่า initiation ต่อมาขั้นตอนที่2เนี่ยเราจะเรียกว่า elongation ค่ะก็คือการต่อสาย โพลีเปปไทด์ให้ยาวขึ้นนั่นเองขั้นตอนนี้ก็เกิดขึ้นต่อจาก initiation เลยก็คือ พอมีกรดอะมิโนตัวแรกมาจับปุ๊บ มันก็ เริ่มต้นการ translation เลยเอากรดอะมิโนตัวต่อไปที่เข้าคู่ได้กับ triplet code ตรงนี้มาจับ แล้วกรดอะมิโน2ตัวนะคะมันจะเชื่อมกันด้วยพันธะเปปไทด์หรือ peptide bond พอกรดอะมิโน2ตัวจับกันปุ๊บ เจ้าไรโบโซมทั้งหน่วยใหญ่และหน่วยย่อยเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปทิศทางนี้จาก 5 prime ไป 3 prime แล้วก็นำกรดอะมิโนตัวถัดไปมาจับ กรดอะมิโนก็จะเชื่อมกันด้วยพันธะเปปไทด์เหมือนเดิม กรดอะมิโนตัวถัดไปมาจับเชื่อมกันด้วยพันธะเปปไทด์ มาจับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็เชื่อมกันด้วยพันธะเปปไทด์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอันนี้คือ เหตุการณ์ในขั้นตอนที่ 2 หรือว่า elongation นะคะ ต่อมามาดูขั้นสุดท้ายนะคะก็คือขั้นตอนที่ 3 หรือ termination ขั้นตอน termination เนี่ยก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการ translation ก็คือเป็นตอนที่มันอ่านไปเจอรหัสหยุด หรือ stop codon ที่พี่บอกว่ามันอาจจะเป็น UAA UAG หรือว่า UGA ก็ได้อ่ะพี่สมมุติว่าให้มันเจอรหัส UGA ละกัน อ่ะสมมุติว่ามันต่อสาย โพลีเปปไทด์ไปเรื่อยๆนะคะแล้วตัวต่อไปเนี่ย มันเจอ triplet code ที่เป็น UGA ซึ่งเป็น stop codon ใช่ไหมมันก็จะ หยุดการ translation ไว้เพียงเท่านี้มันจะไม่นำ กรดอะมิโนตัวต่อไปมาต่อเพราะฉะนั้น เราก็กล่าวได้ว่า stop codon เนี่ยมันจะไม่มีกรดอะมิโนนะเวลาอ่านไปเจอ stop codon ปุ๊บมันจะไม่นำกรดอะมิโนมาต่อนั่นเองอ่ะอันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ขั้นตอนของกระบวนการ translation นั่นเองค่ะเริ่มที่ initiation ก็คือ มีไรโบโซมหน่วยใหญ่กับหน่วยย่อยมาจับกับ mRNA แล้วก็นำ กรดอะมิโนตัวแรกมาเข้าคู่ กับ triplet code AUG ต่อมา ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ elongation ก็เป็นการ ต่อสายโพลีเปปไทด์ให้ยาวขึ้นนำกรดอะมิโนมาเชื่อมต่อกันให้ยาวขึ้นด้วยพันธะเปปไทด์นั่นเองและสุดท้ายนะคะกระบวนการขั้นตอน termination ก็คือตอนที่มันไปเจอรหัสหยุดแล้วแล้วมันก็หยุดการแปลรหัสมันจะไม่ต่อสาย โพลีเปปไทด์ให้ยืดยาวไปมากกว่านี้อ่ะก็เป็นการจบกระบวนการแปลรหัสพันธุกรรมหรือ translation นั่นเอง ทีนี้น้องๆก็รู้จักกับกระบวนการ translation ไปแล้วเราย้อนกลับไปดูโจทย์ทำโจทย์ได้แล้วค่ะ โจทย์เนี่ยเขาถามแค่ว่าในการสังเคราะห์โปรตีนนะคะ mRNA จับกับส่วนใดในกระบวนการ translation อ่ะ mRNA ก็คือสายยาวๆนี้ถูกไหมจับกับส่วนใดคำตอบก็คือมันจับกับทั้งไรโบโซมหน่วยใหญ่และไรโบโซมหน่วยย่อยนั่นเอง ซึ่งมันก็ตรงกับคำตอบในข้อ 5 นั่นเองค่ะ mRNA จับระหว่างหน่วยย่อยขนาดเล็กกับหน่วยย่อยขนาดใหญ่ของไรโบโซมดังนั้นสำหรับข้อ 13 จึงตอบช้อยข้อ 5 นะคะ ในการทำโจทย์ข้อนี้เนี่ยน้องๆก็ต้องรู้จักกระบวนการ translation ก่อนว่ามันคืออะไรแล้ว มันมีกี่ขั้นตอนเกิดอะไรขึ้นบ้างในแต่ละขั้นตอนนะคะถึงจะมาพิจารณาในการตอบคำถามข้อนี้ได้เนอะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างเนี้ย รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ก่อนใครเลยนะคะ